ขี่เมาขนาดหาลังเดือมมาตีสองตีสาม
<laughs>
ปีนเขาไปตะลุดตนเมียบ่เปิดประตูให้แม่นแม่นแม่นความเล่าวะ
อันนี้คือหมู่บ้านของผมนะ
อ่า
อ่า ผมเข้าออกนี้ทุกวัน
ครับ
ผมนอนในหมู่บ้านนี้แต่ผมอยากรู้ว่ายามรู้จักเราไหม
อ่า อ่าเดี๋ยวผมจะไปถาม
อ่า แล้วก็
บ้านเสียเล่หลังไหนผมจะแกล้งถาม
อืม ถ้าเขารู้ไม่รู้ก็ช่วยช่วยช่วยยามแกสักห้าร้อยก่อน
ถ้าเขาบอก ถ้า อ่าเดี๋ยวผมจะบอกว่าเสียเล่ฝากมาให้โอเคนะ
แล้วลืม
ตามนั้นนะ
อืม
โอเคนะ แอบถ่ายไปนะ
เอาแกนอยู่นี่นะรถนักต้นไม้อยู่นู่น นั่นไง แกส่องส่องอยู่นู่น นี่ยิงป้อมยามตรงเนี้ย
สวัสดีครับลุง ลุงเป็นย่ามอยู่นี่บ่ ลุงรู้จักเสียเล่บ่ ฮะ เจ้าของเต็นท์มังกรน่ะอ๋อรู้จักอยู่แม่นบ่ อ๋อบ้านเพื่อนหลังนั่นบ่ แสดงว่าลุงรู้จักอยู่แม่นบ่ เฮ็ดจังไดผม ลุงยางออกมาหาผมจะเข้าเลยบ่ เสียเล่เพิ่น เสียเล่เพิ่นฝาก เพิ่นฝาก คาเอ็มร้อยมาให้ เสียเล่เพิ่นฝากคาเอ็มร้อยมาให้ สวัสดีครับลุงสวัสดีครับอ่ะ มันบอกว่า ขันแวะไปทางนั้นเอาคาเอ็มร้อยมาให้ย่ามแม่นเพิ่น เพิ่นบ่ว่าง แม่นบ่ อ๋อ อ๋อเขาเงื่อนเราขี่เมาบ่ สุดยอดเลยแม่นบ่
จริงๆผมก็ช่วยเหลือจ่ายอะไรประจำอยู่แล้ว
ขี่เมาเนาะ
ให้เขาออกออกซื้อข้าวซื้อขนมซื้ออะไรฝาก
เมา เมาก็ออกมาบ้านตลอด
ยามประจำอยู่แล้ว แต่ไม่เคยบอกว่า
ปีนหัวของเงื่อนเมียบ่เปิดประตู
ว่าผมอะไรเป็นใครอะไรยังไง แต่นี่ไม่รู้ว่าแกรู้จักเองไหม
เจ้าแสดงว่าเจ้าเห็นเราหลายเลยบ่ หาลังเดือเมามาเมียบ่ให้เมียเครียด ปีนบ้านเขา
พี่พี่ออถามเขาหน่อยว่า จะได้ เมื่อกี้เขาบอกว่าเขารู้จักผมเหรอ
อ่ะเขาใคร ซวงขึ้นแล้วมันหลังๆนี่มันบ่
ผมก็ชื่อไพศาล
บ่ใครเมาปานใดแล้วขี่เมาขนาดเลยดิ โอเค
ว่าจะมาเซอร์ไพรส์ดันรู้จัก
ตรงนี้ครับ
แป๊กอีกแล้ว
ได้อีกแล้ว ขี่เมา
เพิ่นรู้จักบ่
หูจัก
ว่าแล้วโอ
แล้วเพิ่น้เพิ่นเมื่อกี้เพิ่นบอกว่า
ย
ขี่เมาขนาดหาลังเดือม มาตีสองตีสาม
<laughs>
ตีสองตีสามปีนปีนเขาไปตะลุดตนเมียบ่เปิดประตูให้แม่นแม่นแม่นความเล่าวะ
บ่มั่วบ่ดิบเรื่องไหนแล้วบอกอีหลีอยู่
แล้วบอกอีนี่ข่อยตายไปยังไม่ ฮะแม่นก็แล้วว่าบ่
จำว่าได้แล้วตอนนั้น
เป็นตะลุดเพิ่นว่ามาตีสองตีสามผมถามว่าเสียเลขี่เมาบ่ผมถามบอกขี่เมาครับว่าซั่น
<laughs> เมาแบบนั้นเหรอ
หาลังเทื่อไอ้เมียบ่ให้เขาเฮือนมาตีสองตีสามได้ปีนหัวเขา <laughs> ปานนั้นเดี๋ยวนี้
เอานั้นไม่ถามว่าผมเคยช่วยเหลืออะไรแกบ้างอะไรยังไงไหมได้ถามไหม
ไม่ได้ถาม
อ๋อ
ถามแค่ว่ารู้จักเสียเล่ไหมเขาบอกรู้จักเสียเล่เต็นมังกร
จำไว้ละ